ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอแล้วครับ Final Cut นะครับผม ตอนหัวคลิปเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันคือการซ้อนตัวอักษรนะครับ แล้วก็เจาะตัวอักษรเพื่อเอาอีก footage มาใส่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ วิธีการทำผมก็จะเตรียม footage นะครับไว้ 2 ฟุตนะครับ คือฟุตเนี่ยจะเป็นฟุตตัวแรกเนี่ยจะเป็นฟุต background ครับ อีกอันหนึ่งที่เราจะเจาะตัวอักษรใส่นะครับ จริงๆเราจะใช้แบบว่า คนละที่คนละสถานที่ location ก็ได้นะครับ แต่พอดีผมเตรียมตัวนี้มานะฮะ <laughs> อันดับแรกนะครับก็ลาก tag มาใส่ก่อนเลยครับ tag ที่เราใช้ก็ ทำตามตัวอย่างเลยนะครับ ผมก็จะใช้คำว่า rest day นะครับ rest นะครับผม daay นะครับ แล้วก็ทำให้มันหนาที่สุดนะครับ หรือเลือกฟอนต์อะไรก็ได้ครับที่มันหนากว่านี้นะฮะ ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ขยายใหญ่ตามที่เราต้องการครับ อันนี้ยังไม่หนา นี่มันหนานะครับ แล้วก็ลากให้ตามต้องการครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เรากดคลิกที่ text นะครับ แล้วก็กด new compound นะครับ อันนี้เราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ แต่ผมยังไม่ตั้งก่อนแล้วกันเนาะ แต่เป็นการทำงานที่ไม่ดีนะครับ ปกติก็ต้องตั้งนะครับ ที่เราเลือกให้เป็นตรงที่ new compound นี้ไว้นะฮะ เราก็ไปเลือกตรง inspector ด้านขวาจาก normal ครับ เป็นอะไรวะ Stencil Alpha นะครับ น่าจะอ่านถูกนะครับ ตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้ครับ เลือกที่มีอะไร Stencil Alpha นี่แหละครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเจาะแล้วครับ แต่มันเป็นเจาะตัวล่างเนาะ ถ้าเป็นเจาะตัวล่าง เพราะเรายังไม่เอาฟุตนี้มาซ้อน ผมก็เอาฟุตหนึ่งมาซ้อนก่อนนะครับ ทีเนี้ย ประเด็นคือมันมีขอบดำใช่ไหมฮะ มันยังเป็นขอบดำอยู่ เราก็เลือกฟุตที่เราจะซ้อน ที่เราจะใส่ตัวอักษรเข้าไปอะครับ ที่เจาะ เลือกทั้งสองอันเลย แล้วก็เป็น new compound ครับ เหมือนเดิมเลยครับ คราวทีนี้ครับ เห็นไหม หายปิดเป็นปิดทิ้งเลยครับ ตัวอักษรเราก็จะเจาะ แต่ตรงนี้มันจะดูของผมอ่ะอาจจะดูเกินไปหน่อยครับ เพราะว่าผม ใช้ฟุต location เดียวไง ถ้าจะเป็นพวกทะเลอย่างเงี้ยนั่นน่าจะโอเคกว่า แล้วก็ฟอนต์ต้องหนากว่านี้อีกนิดนึงนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์ในการให้เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปทำเป็นลูกเล่นในคลิปได้นะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ